ถูกหวย 42 ล้านเมื่อ 10 ปีที่แล้วก่อนหน้านั้นฐานะปานกลาง เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เครื่องสักลายส่งต่างประเทศ มีหนี้สิน ช่วงธุรกิจเริ่มแย่กู้ 600,000 แต่เสียดอกเบี้ยเป็นล้านยังไม่ถึงเงินต้นเลย ความหวังคือลอตเตอรี่เคยมีคนดูดวงว่าชีวิตจะผกผันเพราะลอตเตอรี่ จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถึง2ครั้ง เป็นหมอดูชื่อดัง2คนพูดตรงกันเพราะก่อนจะถูกรางวัลที่1ตัวเองเคยถูกรางวัลที่4รางวัลที่3จะมีคนที่ขายลอตเตอรี่ประจำมาขายให้ เอาลอตเตอรี่มาให้เลือก ก่อนหน้านั้นหมอดูจะให้ซื้อเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ เลยซื้อ 741 และ 746 เบอร์โทรแฟนซื้อมา 4 ชุด เพราะจะต้องเป็นลาภก้อนใหญ่ สมัยก่อนซื้อทีละ 5 คู่ 10 คู่ อย่างต่ำก็ได้ 20 ล้าน ไปรอดูผลสลากที่กองสลากลงท้ายด้วย 746 พอมาดูสลากตัวเองตรงกับรางวัลที่ 1 คนแห่มาขอถ่ายรูป ตอนนั้นยังไม่รู้มีแจ็คพอตด้วยอีก 20 กว่าล้าน งวดปี 2554มารู้ตอนเที่ยงคืนว่าได้แจ็คพอตอีก 20 ล้าน จากนั้นตอนไปเข้าแถวรอเงินวันรุ่งขึ้น พบว่ามีรางวัลพิเศษการกุศลลอตเตอรี่การกุศลอีก 2 ใบ ได้เพิ่มมาอีก 2 ล้านได้ 3 เด้งนายเอกเล่าถึงการใช้เงินพอได้เงินมาก็ใช้หนี้ค่าบ้าน 2 ล้าน แจกทองลูกน้องที่เคยช่วยเราตอนลำบาก 20 คน ทองคนละ 1 บาท แจกเงินญาติพี่น้องคนละล้านกว่าบาท ให้พ่อแม่คนละล้านพลาดที่ไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีให้ลูกเพราะยังเด็ก แจกเงินคนขายลอตเตอรี่ 300,000 บาท ให้ผิดคนด้วย จนตัวจริงที่ขายให้เอาโพยมาให้ดู ส่วนคนที่ได้เงินไปหายไปเลยไม่เจออีกเลย เลยให้เงินคนขายตัวจริงไปอีก 200,000 เอาเงินรางวัลที่ 1 ไปเข้าธนาคารซื้อประกันที่ธนาคาร 500,000 ซื้อบ้าน 18 ล้าน เคลียร์หนี้นอกระบบเพื่อนมายืมด้วย รู้ตัวตอนเงินใกล้หมด ตอนจ่ายค่าบ้านงวดสุดท้าย 2 ปีต่อมา เหลือเงิน 4 ล้านจาก 12 ล้าน เสียใจสุดเงินหมดจนกระทั่งไม่มีเงินค่าเทอมลูก ตอนนั้นน้ำตาตกเลยค้างค่าเทอม2 รอบ จนครูบอกว่าถ้าไม่จ่ายเงินลูกก็ไม่ได้เรียน ลูก 4 คน 3 คน เขายอมให้ผ่อนผัน แต่คนโตเรียนมหาวิทยาลัย ไม่มีผ่อนผัน ลูกต้องออกจากมหาวิทยาลัย แค่เรื่องเรียนยังทำให้ลูกไม่ได้เลย การที่เราให้คนไปเยอะทำให้เรามีปัญหาจนถึงวันนี้ พร้อมประกาศขายบ้านเดี่ยวเพื่อเยียวยาครอบครัว ตอนนี้เงินในบัญชีแทบไม่เหลือ ฝากคนที่ได้ลาภถูกหวยลาภก้อนใหญ่ อย่าประมาทกับชีวิต อะไรก็เกิดขึ้นได้แบบไม่คาดฝัน